สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง กับการศึกษาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าเพื่อการนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตติดตามองค์ผู้เป็นเจ้าในความเชื่อของเรานะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน 2021 นะครับหลังจากที่ เราได้หยุดไปพักหนึ่งนะครับพี่น้องก็ ครั้งล่าสุด ก็เข้าใจว่าเราพบกันเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับวันที่ 6 วันนี้วันที่ 18 ก็ประมาณ 11-12 วันนะครับ เราก็หยุดยาวเลยนะครับก็ สาเหตุก็เพราะว่ามีเหตุที่มันเกิดขึ้นในคริสตจักรนะครับก็มีพี่น้องที่ มีประสบอุบัติเหตุนะครับ ที่รุนแรงค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังอยู่ใน ห้อง ICU นะครับรับการ ดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดที่ห้อง ICU นะครับโรงพยาบาล ชัยนาทนเรนทรนะครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งผล กระทบต่อพี่น้องสมาชิกและก็ ข้าพเจ้าเองที่เป็น ผู้รับใช้พระเจ้าเป็นศิษยาบาลประจำคริสตจักรก็มีความรู้สึกมันบอกไม่ถูกเลยนะฮะก็คือไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็พี่น้องที่รับอุบัติเหตุก็เป็นเพื่อนกันนะตั้งแต่ เด็กๆมาเราไปค่ายเด็กด้วยกันไปค่ายอนุชนนะครับเติบโตมาแล้วก็มีโอกาสได้กลับมาแล้วก็ร่วมกันรับใช้พระเจ้าในคริสตจักร ก็มีความ ผูกพันเป็นพิเศษนะครับในงานรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรด้วยนะครับ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันพูดไม่ถูกนะมีอธิบายไม่ค่อยได้นะครับมันเหมือนกับแน่นๆในอกนะแล้วก็มีความทุกข์ลึกๆในใจ นะครับไม่ค่อยได้มีความรู้สึกว่า สดชื่นเท่าไหร่นะครับไม่ได้หมายความว่าไม่มีสันติสุขไม่ใช่นะครับพี่น้องแต่ว่า ก็เลย หยุดพักไป ช่วงหนึ่งนะครับที่ผ่านมานะครับ มีพี่น้องหลายท่านได้ถามมาเหมือนกันนะครับ <coughs> พี่น้องที่เคยรับนะครับคลิปการแบ่งปันในทุกๆวันก็ ถามมาว่าทำไมหายไปหลายวันนะครับก็สาเหตุก็เพราะ อย่างที่ข้าพเจ้าได้ กล่าวกับพี่น้องนี้แหละครับนะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราไม่คาดคิดนะครับพี่น้อง <coughs> ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับอย่างไรก็ตามเราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่จะหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราเองจะได้เรียนรู้พระคำของพระเจ้าในทุกๆวันนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ตีความลึกซึ้งอะไรมากแต่ว่าเราพระเจ้าช่วยเราให้สามารถที่จะประยุกต์เอามาใช้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้ ต้องขอบคุณสำหรับผู้ปกครองบุษกรนะฮะเมื่อคืนนี้เรามีการอธิษฐานนะครับทุกวันพุธ 6:30 ถึง 2 ทุ่มก็มีพี่น้องมาร่วมอธิษฐานผู้ปกครองบุษกรก็มาเมื่อคืนนี้นะครับและท่านเองก็หนุนใจ ข้าพเจ้าก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังในที่อธิษฐานนะครับว่าได้หยุดการแบ่งปันมาหลายวันนะครับผู้ปกครองก็หนุนใจบอกว่า ให้เราก้าวต่อไปให้เราทำหน้าที่นั้นต่อไปนะครับก็ต้องขอบคุณพระเจ้าและก็ขอบคุณผู้ปกครองบุษกรนะครับ เอาละครับพี่น้องครับเราอยากจะทบทวนนะฮะ เรื่องเดิมที่ได้แบ่งปันกับพี่น้องไว้นะครับก็10กว่าวันนะฮะ12วันก็อาจจะลืมไปแล้วนะครับแต่สำหรับพี่น้องที่มีคลิปเก่าก็อาจจะพอเปิดฟังก็พอจะจำได้นะครับ เรื่องที่เราแบ่งปันนะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิภาพความปลอดภัยนะครับในพระเจ้า สวัสดิภาพจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับล่าสุด สุดท้ายเนี่ยเราได้แบ่งปันในพระธรรมยอห์นนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่10ได้กล่าวถึง เพราะว่าเรามีผู้เลี้ยงที่ดีพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็น ผู้เลี้ยง ที่ดีนะครับและเราได้พบว่ามี สวัสดิภาพ ความปลอดภัย ในที่ใดบ้างนะครับเราก็เห็นว่าที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ตรัสไว้นะครับว่าผู้ที่เข้ามาทางพระองค์เข้ามาทางประตูนะผู้นั้นจะรอดเขาจะเข้าออกและก็จะพบอาหารนะครับในข้อที่10พระองค์ทรงตรัสว่าเรามาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์นะครับในข้อที่18ของบทที่10นะครับพระธรรมยอห์นไม่มีผู้ใดชิงเอาชีวิตไปจากเราได้นั่นก็เป็น พระดำรัสของพระเยซูเจ้าที่ได้กล่าวถึงพระพรความปลอดภัยนะครับ เราถามว่าสิ่งเหล่านี้นะครับพระพรเหล่านี้จะได้เพราะว่าอะไรก็คือเพราะว่าเรามีผู้เลี้ยงที่ดีและก็ผู้เลี้ยงที่ดีนั้นเป็นอย่างไรถามว่าเป็นอย่างไรในข้อที่11ได้กล่าวไว้ว่าผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตเพื่อฝูงแกะนะครับไม่เหมือนกับผู้รับจ้างที่เมื่อมีขโมยเมื่อมี สัตว์ป่ามานะครับก็หนีไปเพราะว่าเป็นผู้รับจ้างไม่ใช่เป็นผู้เลี้ยงแต่ผู้เลี้ยงที่ดีนั้นสละชีวิตเพื่อฝูงแกะนะครับ ผู้เลี้ยงที่ดีนั้นก็รู้จักแกะนะครับแล้วก็แกะเองก็รู้จักท่าน ข้อที่18ผู้เลี้ยงที่ดีสละชีวิตเพื่อฝูงแกะเพื่อแกะด้วยใจสมัครนะครับไม่มี การบังคับแต่ว่าท่านเองได้สมัครนะสมัครใจเต็มใจยินดีที่จะเสียสละนั่นเป็นผู้เลี้ยงที่ดีคือพระเยซูเจ้า มี การนำมาใช้นะครับเรามีคำถามว่าสุดท้ายแกะนั้น เมื่อเรามีผู้เลี้ยงที่ดีแล้ว แกะนั้นจะต้องปฏิบัติต้องทำอย่างไรบ้างนะครับในข้อที่ 9 ก็ต้องเข้ามาให้ถูกทางนะครับก็คือเข้ามาหาผู้เลี้ยงนะครับเข้ามาหาพระเยซู สิ่งแรกนะครับและอีกประการหนึ่งก็คือ แกะเนี่ยจะต้องจำให้ดีนะหมายว่ารู้จักเสียงของผู้เลี้ยงนะครับคุ้นเคยนะจำเสียงได้แล้วก็เดินตาม ผู้เลี้ยงไปนะครับผู้เลี้ยงก็จะเดินนำไปแกะก็จะต้องตามไปอย่างใกล้ชิดนะครับอย่าให้ห่างจากผู้เลี้ยงเดี๋ยวถ้าห่างแล้วก็จะเกิดอันตรายนะเพราะฉะนั้นต้องจำเสียงของผู้เลี้ยงให้ดีแล้วก็เดินตามไปอย่างใกล้ชิดนะครับ นั้นต้องระมัดระวังนะครับในยุคนี้ก็มีหลายคนก็บอกว่าเป็นผู้เลี้ยงแต่บางทีอาจจะเป็นเพียงแต่ผู้รับจ้างนะไม่ได้รับผิดชอบอะไรสร้างปัญหาให้กับคริสตจักรสร้างปัญหาให้กับฝูงแกะนะแล้วก็ บางทีก็มีพฤติกรรมในลักษณะที่ว่าทำลายทำร้ายนะครับทั้งจิตใจและก็องค์กรด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นแกะก็สามารถที่จะเลือกนะว่าอันไหนเป็นผู้เลี้ยงที่แท้จริงที่มาจากพระเจ้า เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยากจะให้เรา ได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้าข้อหนึ่งนะอันนั้นเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ทบทวนเมื่อคราวที่แล้ว วันนี้ก็อยากจะใช้พระวจนะของพระเจ้าข้อหนึ่ง มาหนุนใจซึ่งกันและกันและก็หนุนใจ ของข้าพเจ้าเองด้วยนะครับก็ อย่างที่กล่าวไว้แล้วก็คือสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องของเราในคริสตจักรนะครับจนถึงเวลานี้ก็ยังอยู่ห้อง ICU เพราะฉะนั้น ความรู้สึกสดชื่นเบิกบานอย่างเต็มที่ก็คงจะยังยากอยู่เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าก็จะหนุนใจพี่น้องและก็หนุนใจข้าพเจ้าเองด้วยนะครับ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราพระวจนะของพระเจ้าที่นำมาวันนี้นะครับเป็นพระคำที่เราใช้ประจำในครอบครัวนะครับเมื่อเช้านี้ก่อนที่ข้าพเจ้าจะ กลับมาแบ่งปันก็มีใจลึกๆก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกจะใช้พระคำข้อใดที่จะเหมาะในสถานการณ์แบบนี้ในความรู้สึกแบบนี้ ก็เหลือบไปเห็นข้อพระคัมภีร์ที่เรียกว่าเป็นข้อพระคัมภีร์ประจำบ้านนะครับได้มานานแล้วนะฮะ ก็เป็นข้อที่ข้าพเจ้าก็ติดไว้ที่ข้างฝานะแล้วก็มองดูข้อนี้อยู่เรื่อยๆเตือนตัวเองแล้วก็หนุนใจครอบครัวทุกคนในครอบครัวนะครับจากพระธรรม2โครินธ์บทที่12ข้อที่9นะครับพระธรรมโครินธ์2โครินธ์บทที่12ข้อ9เดี๋ยวเราจะกลับมาพิจารณาพระวจนะของพระเจ้าในข้อนี้ตอนนี้ด้วยกันนะครับมีบทเพลงหนึ่งที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับพี่น้องให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับเพลงที่บอกว่าก้าวต่อไปนะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเราก็คือการ ก้าวต่อไปนะครับเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกัน หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร่ วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ขอมอบทั้งหมดไว้ให้กับ พระองค์ เอเมน แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ร้อนหรือจะเหน็บหนาวทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาวทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังโอ้ความรักนำฉันให้ก้าวต่อลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา ครับขอให้เราได้ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่ข้างหลายได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะกลับมาพบกัน ได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าเพื่อที่จะ หนุนจิตชูใจและเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ให้ข้าพหลายสามารถที่จะพัฒนาชีวิตให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าตลอด วันเวลาที่ข้าหลายมีชีวิตอยู่ ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของข้าหลายแต่ละคน เรารู้ว่าพระเจ้านั้นทรงเอาพระทัยใส่ชีวิตของเราอยู่เสมอ แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่เข้าใจ ที่มันเกิดขึ้นแต่เราทั้งหลายจำเป็นต้องก้าวไปเพราะว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ แต่ละชีวิต นั้นเป็นสิ่งที่ดีและเราทั้งหลายก็ปรารถนาที่จะ ให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าพระองค์ทรงจัดเตรียม รางวัลไว้ข้างหน้าเราทั้งหลายที่จะโน้มตัวก้าวไป ขอพระเจ้าทรงโปรดชูใจด้วยพระคำของพระเจ้าที่มาถึงข้างหลายในวันนี้ด้วยกันเราอธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า อาเมน ครับพี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าที่นำมา หนุนใจซึ่งกันและกันในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรม2โครินธ์นะครับบทที่12ข้อที่9พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหนเดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า นั่นเป็นพระคำของพระเจ้านะครับพี่น้องครับ สิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้ตรัสไว้นะครับก็พระเจ้าได้ทรง ประทานและก็ตรัสเพื่อที่จะหนุนใจ อาจารย์เปาโลนะครับถ้าเราจะอ่านในบริบทนี้เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลนั้นได้รับนิมิตนะครับที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงให้แก่ท่านในฐานะที่เป็นผู้ที่ได้รับพระคุณในการรับใช้มีความยากลำบากต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านทั้งส่วนตัวเองแล้วก็ทั้งงานรับใช้ด้วยพระเจ้าก็ตรัสพระวจนะของพระเจ้านี้หนุนใจอาจารย์เปาโลนะครับ และก็พระคำของพระเจ้านี้ก็ได้หนุนใจเราในวันนี้ด้วยว่าพระเจ้า สิ่งแรกก็คือว่าพระเจ้านั้นทรงมีพระคุณที่เพียงพอแก่เรานะฮะในข้อที่9พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าพี่น้องครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงพระคุณนะครับและก็พระคุณของพระองค์นั้นก็มีเพียงพอ แก่เราเสมอ นะครับถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะเกิดเรื่องราวหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรายุ่งยากลำบากขึ้นแต่พี่น้องครับขอให้เรารับการหนุนใจจากพระคำของพระเจ้านี้ว่าพระคุณของพระเจ้านั้นก็มีพอ เมื่อก่อนข้าพเจ้าเคย จนถึงเวลานี้ก็เช่นกันนะครับข้าพเจ้าก็เชื่อข้อนี้แล้วก็ใช้ประจำ มีหลายคนก็พยายามแนะนำข้าพเจ้าเมื่อรับใช้พระเจ้าก็กลัวว่าจะลำบากกลัวว่าจะ เมื่อลูกเติบโตขึ้นและจะเรียนหนังสืออย่างไรจะใช้เงินเอามาจากที่ไหนนะครับก็มีรุ่นพี่บางท่านก็แนะนำว่าให้ภรรยาของข้าพเจ้ารีบที่จะไปหางานนะครับเพื่อที่จะได้มีส่วน ช่วยเหลือครอบครัวนะแต่ข้าพเจ้าก็ยืนยันด้วยพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้นะครับที่พระเจ้าประทานให้เป็นข้อพระคัมภีร์ประจำบ้านข้าพเจ้าก็เชื่อและก็ตอบกับคน เหล่านั้นนะครับบอกว่าพระคุณของพระเจ้านั้นมีเพียงพอตอนนี้พระเจ้าให้มีลูกนะครับพระเจ้าก็เลี้ยงดูเราได้แต่เมื่อลูกโตขึ้นพระเจ้าก็จะประทานให้มีพอแล้วก็ถ้าลูกจะเข้าโรงเรียนพระเจ้าก็จะจัดเตรียมให้พอเพราะว่าพระคุณของพระเจ้านั้น มีเพียงพอแก่เราเสมอนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นความจริง 100% นะในชีวิตของเราในครอบครัวของเรานะครับว่าตอนนี้ลูกๆก็เรียนจบกันหมดนะแล้วก็ทำการงานได้ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอนะครับแม้ว่าความอ่อนแอได้เกิดขึ้นหรือว่าความยากได้เกิดขึ้นอันนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสหนุนใจเปาโลนะครับ สิ่งที่หนุนใจก็คือว่าเมื่อความอ่อนแอได้เกิดขึ้น นะ เมื่อไหร่นะ ความอ่อนแอ มีที่ไหนนะครับหมายว่าเกิดขึ้นที่ไหน ความอ่อนแอเกิดที่ไหน นะครับพระคุณของพระเจ้าหรือว่าฤทธิเดชของพระเจ้าก็มีฤทธิ์เต็มขนาดที่นั่น นะครับ มีปัญหาที่ไหนมีเรื่องยากที่ไหนมีความอ่อนแอที่ไหนที่นั่นนะครับเราจะได้เห็นเรียกว่าสัมผัสฤทธิเดชของพระเจ้าที่เป็นพระคัมภีร์ใช้คำว่าฤทธิเดชที่เต็มขนาด เป็นเหมือนกับเราชาร์จแบตเตอรี่ใช่ไหมครับที่มันเต็มนะ 100% นะเต็มขนาดนั้นพระคุณของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่แบบเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องนะแต่ว่าเป็น ฤทธิเดชเป็นพระคุณที่เต็มขนาดนะครับเต็มขนาด ที่พระเจ้าจะจัดเตรียมไว้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าที่ พระคุณของพระเจ้า จะมีพอแล้วก็จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราอ่อนแอนะเราจะได้สัมผัสถึงฤทธิเดชของพระเจ้าที่เต็มขนาดนั่นเป็น สิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสหนุนใจเปาโลแล้วก็ได้หนุนใจเราด้วย ให้เราดูท่าทีของอาจารย์เปาโลนะครับที่ท่านเองได้ยินแบบนี้แล้วนะครับ ถ้อยคำเหล่านี้ที่มาจากพระเจ้าท่านเองนั้นได้ตอบสนองหรือว่ามีท่าทีอย่างไรต่อเสียงของพระเจ้า ในข้อที่10นะครับในข้อที่10ท่านเอง ในข้อที่9นะครับข้อที่9ตอนปลายบอกว่าข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าเพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้านะครับอาจารย์เปาโลเองมีท่าทีอย่างไร นะที่ พระเจ้าได้ตรัสดังนั้นท่านบอกว่าข้าพเจ้าภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอความจริงแล้วความอ่อนแอไม่น่าจะเป็นเหตุให้เรามีความภูมิใจชื่นใจดีใจอะไรเลยใช่ไหมครับพี่น้องเป็นเรื่องที่เราไม่ปรารถนาเป็นเรื่องที่เราไม่อยากเผชิญนะ ความอ่อนแอนี่นะแต่อาจารย์เปาโลเปลี่ยนท่าทีใหม่ เมื่อมีความอ่อนแอเกิดขึ้นท่านมีความรู้สึกภูมิใจ ทำไมจึงภูมิใจก็เพราะว่าการที่ท่านเอง ในความอ่อนแอนั้นท่านได้รับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าท่านเองมีความอ่อนแอก็ยังรับใช้พระเจ้าพระเจ้าก็ยังทรงเมตตาที่จะใช้ชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นเองท่านเองเนี่ยก็มีความภูมิใจ และที่สำคัญก็คือว่า เมื่อมีความอ่อนแอเกิดขึ้นที่ใด นะครับท่านเองก็หวังว่าเพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า ที่ท่านภูมิใจก็เพราะว่าเพื่อจะได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่ในตัวของท่าน โอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ ท้าทายมากๆเลยนะครับพี่น้องเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเรา พี่น้องครับเมื่อมีความอ่อนแอ ก็จะเป็นโอกาสที่พระเจ้าจะได้สำแดงฤทธิเดชของพระองค์ในชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลเองก็มีความรู้สึกภูมิใจนะไม่ต่อว่าและนะไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะไม่รู้สึกหงอยเหงาเศร้าสร้อยอีกต่อไปนะเพราะอะไรครับเพราะว่าจะได้เห็นถึงฤทธิเดชของพระเจ้าที่ทำกิจอยู่ในตัวท่าน พี่น้องครับวันนี้เรารู้สึกแบบนี้ไหมครับมีความภูมิใจ ในข้อที่10นะครับอาจารย์เปาโลยังได้กล่าวอย่างนี้ด้วยว่าเหตุฉะนั้นเพราะเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงชื่นใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า นะครับและความอ่อนแอเกิดจากการประทุษร้ายต่างๆในความยากลำบากในการถูกข่มเหงในความอับจน เป็นเรื่องของการเป็นอยู่ด้วยนะครับความอับจนการถูกข่มเหงนะครับความทุกข์ยากลำบากซึ่งเกิดจากการรับใช้พระเจ้าอาจารย์เปาโลบอกว่าที่ท่านเองได้ชื่นใจนะชื่นใจในบรรดาความอ่อนแอ เพราะเห็นแก่พระคริสต์นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าความอ่อนแอความยุ่งยากลำบากความทุกข์ยากเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าการใช้ชีวิตทั่วไป นะอยู่ไปวันๆสำหรับตัวเองการแสวงหาเพื่อตัวเองนะครับแต่อาจารย์เปาโลท่านเองได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้องค์พระเยซูคริสต์เจ้า นั้นความอ่อนแอความยุ่งยากลำบากเหล่านี้เกิดขึ้นมีเหตุมาจากการที่ได้อุทิศในการรับใช้พระเจ้า พี่น้องครับเราเอง ที่เกิดความยุ่งยากเกิดปัญหาเกิดความอ่อนแอ เป็นเพราะว่าเราได้อุทิศชีวิตเพื่อ แผนงานของพระเจ้าไหมครับหรือว่ารับใช้องค์ผู้เป็นเจ้าไหมครับนะนั้นถ้าเราได้รับใช้ถ้าเราได้เห็นแก่พระคริสต์นะก็ให้เราชื่นใจก็ให้เราภูมิใจนะแต่ถ้าเราต้องพบกับความยากลำบากและอ่อนแอเหน็ดเหนื่อยเพราะตัวเองอันนี้ก็นะครับให้เรามีความคิดที่ถูกต้องด้วยนะครับนั้นการร่วมทุกข์นะเพื่อพระเยซูคริสต์นะครับพระเยซูคริสต์ยังทรงตรัสไว้ในพระธรรมมัทธิวบอกว่าผู้ใดทนทุกข์เพราะความชอบธรรมผู้นั้นก็เป็นสุขใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นท่าทีของ อาจารย์เปาโลนะครับ พี่น้องครับเราได้พบว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างหนึ่งนะที่พระเจ้าอนุญาตที่จะให้ บางครั้งนะให้คนของพระเจ้าต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ พระเจ้ามีพระประสงค์ด้วยนะครับในข้อที่7ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ ในข้อที่7ได้กล่าวไว้ว่าและเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวจนเกินไปเนื่องจากที่ได้เห็นการสำแดงมากมายนั้นก็ทรงให้มีหนามใหญ่ในเนื้อของข้าพเจ้าหนามนั้นเป็นทูตของซาตานคอยทุบตีข้าพเจ้าเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินไป นะครับในข้อที่8อาจารย์เปาโลก็วิงวอนพระเจ้าที่จะให้เอาหนามใหญ่หนามย่อยนั้นออกไปนะครับอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีก3ครั้งนะฮะมันก็ไม่หลุดไป นะครับพี่น้องนั่นก็เราได้เห็นว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะครับที่จะไม่เอาสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของเปาโลนะเป็นการอนุญาตของพระเจ้าที่ท่านเองต้องอยู่ในสภาพอย่างนั้นนะ นั้นเป้าหมายคืออะไรครับพระประสงค์ของพระเจ้าก็คือว่าเพื่อจะไม่ให้เรานั้นได้ยกตัวเกินไป พระเจ้าก็อนุญาตให้สิ่งนี้ ได้เกิดขึ้นนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ เราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมครับในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ส่วนตัวของเราหรือว่าใน ครอบครัวของเราครอบครัวของพระเจ้า นะครับแต่ก็ที่นี่ก็ได้เห็นว่า เพื่อไม่ให้มีการยกตัวเกินไป นะก็ให้สิ่งที่ยากนั้นก็ยังอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับอยากจะสรุปตอนท้ายก่อนที่เราจะจากกันนะครับก็คือว่า บางครั้งพระเจ้า อนุญาตเรื่องที่มันยากให้เกิดขึ้นกับเรา ในชีวิตของเรา เราเองอาจจะไม่เข้าใจ นะแต่เรายอมรับในสิ่งที่ยาก สิ่งที่เราไม่ปรารถนามันเกิดขึ้นนะฮะพี่น้องพระเจ้าก็อนุญาตใช่ไหมครับ พระองค์ทรงชูใจเรานะครับพี่น้องครับเมื่อมีความยากเกิดขึ้น นะโดยเฉพาะความยากที่เมื่อเราตั้งใจที่จะ รับใช้องค์ผู้เป็นเจ้า นะครับแต่พระเจ้าก็ชูใจเราด้วยว่าพระองค์ทรงตรัสว่าการมีคุณของเราก็พอแก่เจ้าเพราะนั้นพระเจ้าก็ชูใจในความยากนั้นว่าพระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอเสมอนะครับพี่น้อง เราจะได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าในความอ่อนแอที่เราได้เผชิญนั้นนะครับ การเผชิญความทุกข์ยากหรือความยุ่งยากจนเกิดความอ่อนแอที่เป็นตามน้ำพระทัยของพระเจ้าการรับใช้ถวายเกียรติแด่พระเจ้านั้นเป็นเหตุให้เรามีความภูมิใจและก็ชื่นใจนะครับพี่น้อง ถามว่าวันนี้ ความยากที่มันเกิดขึ้นความอ่อนแอที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเราเองได้ติดตามพระเจ้า อย่างสุดจิตสุดใจถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือไม่หรือเพียงแต่เราดำเนินชีวิตตามวิถีของโลกขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่จะก้าวหน้าต่อไปแม้ว่าสถานการณ์ยังยากอยู่แล้วก็ในอนาคตเราไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างนะครับแต่ว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว ข้าพเจ้าก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่ได้พระคัมภีร์ข้อนี้มา เป็น20 ปีน่าจะได้นะครับเราได้ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ก็เป็นข้อประจำที่ใช้ในครอบครัวนะครับจนถึงเวลานี้ก็ขอให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นที่หนุนใจซึ่งกันและกันนะครับเราจะก้าวต่อไปในพระคุณขององค์ผู้เป็นเจ้านะครับพี่น้อง ในวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาเรียนรู้พระคำของพระเจ้าเพื่อจะหนุนใจซึ่งกันและกันอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ